สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้นะครับผมพี่จะพูดถึงเรื่อง การสอนนะครับผมสอนสร้างตั๋วเข้างานนะครับ การแข่งขัน Free Fire World Series นะครับ รวมผนึกกำลังเป็นหนึ่งนะครับผมซึ่งคนที่สร้างตั๋วเนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนะครับผมเป็นปืนอัพเวลทั้งหมดเลย เจ็ดถึงสิบ กระบอกนะพี่ก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมมีกี่กระบอกนะมันเยอะมาก โอเค แล้วก็ยังมีเพชร มีหมัดอัพเวล มีชุดระดับตำนานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะ และสำหรับคนที่อยากได้ไอเทมต่างๆ พวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Skywing ใหม่นะครับผมหรือถ้าเปิดตัวใหม่มังกรอ่าบูดาโกนะครับผมตัวนี้เลยมังกรก็อาจจะไม่ดุเท่าไหร่นะครับผมหรือจะเป็นชุดต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ซึ่งสำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money ไปเติมเกมแบบฟรีๆนะครับขอแนะนำแอปแอปนี้เลยนะครับลองดูสักนิดนึงลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับได้เพชรจริงๆนะได้บัตร True Money ไปเติมเกมแบบฟรีๆเลย
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเพชร Free Fire แบบฟรีๆนะครับผมหรือจะเป็นเกมอะไรก็ตามแต่ที่เติมอยากเติมเกมแบบฟรีๆขอแนะนำแอปนี้เลย Happy Dummy นะครับผมซึ่งแอปนี้ไม่ใช่การพนันแต่อย่างใดก็คือจะทำการเล่นเกมเก็บ coin รูปดาวนะครับให้กดตรงแรกตรงที่เป็นรูปดาวเนี่ย coin ตัวนี้นะครับผมความสามารถมันคือสามารถเติมเงินเข้ามือถือได้นะครับผมแล้วก็สามารถแลกเป็นบัตร True Money ได้นะครับผมซื้อขนมซื้ออะไรกินได้เลยเออหรือจะเติมเกมก็ได้นะครับผมอ่าและพิเศษสำหรับคนที่กดลิงก์พี่ด้านล่างรับไปเลยฟรี หนึ่งพัน coin บวกกับกิจกรรมของมันด้วยก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับผมที่จะได้นะครับผมอ่า ก็ coin ก็สามารถได้จากเกมพวกนี้ครับและขั้นตอนการแรกก็กดไปตรงสีส้มนะครับผมกดไปตรงสีส้มเสร็จนะครับผมเด้งขึ้นมาหน้าตานี้กดไปช่องที่สองครับแลกบัตร True Money ได้เลยสำหรับคนที่ coin เยอะๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอาบัตร True Money หนึ่งพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ไปแลกได้เลยสำหรับคนที่สนใจอยากได้บัตร True Money ฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจและอยากได้เพชรแบบฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลยปักหมุดไว้ให้เลยนะครับผมเชิญมาเยอะเก็บของเยอะแลกบัตร True Money แบบฟรีๆเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมถ้าพูดถึงปืนที่จะได้นะสำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะได้ปืนอัพเวลทั้งหมดเลยนี่เลยนะครับผมและอัพเป็นเวลเจ็ดหมดเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าดีมาก ซึ่งปืนเวลเจ็ดนะคือต้องใช้เพชรเยอะมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครที่ได้ รางวัลนะครับผมก็คือจะได้ไปเลยนะครับเจ็ดอ่ากี่กระบอกเดี๋ยวดูแป๊บนึงสิบกระบอกนะครับเป็นปืนอัพเวลทั้งหมดสิบกระบอกนะครับผมไม่ธรรมดาเลย ซึ่งบอกเลยโคตรจะดีนะครับผมเนี่ยก็คือ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกระบอกเหรอเออสิบประมาณสิบกระบอกนะครับผมเนี่ยก็เป็นเวลเจ็ดหมดเลยอ่ะเออแล้วคิดดูดิคือถ้าเกิดใครที่หนึ่งนะ ที่สองก็จะได้ชุดระดับตำนานนะครับผมซึ่งเข้ากับ Free Fire World Series นะครับผมก็คือเป็นปีนี้เลยอ่าเป็นการแข่งขันด้วยนะครับผมแล้วก็มีหมัดนะครับอัพเวลนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นชุดทางด้านของ Free Fire World Series นะครับผมแล้วก็เพชรอีก เพชรอีกห้าล้านเป็นล้านล้านเพชรก็มีนะครับผม สามพัน เพชรนี่ถือว่ากากสุดนะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอเค นี่นะครับผมก็เข้ามาที่นี่คู่มือร่วมกิจกรรม Free Fire World Series สองพันยี่สิบสอง สร้างตั๋ว รัวเชียร์อ่าเชียร์ทีมไทยนะครับผมอ่า ประมาณนี้เลย นี่เลยนะครับเข้ามานะครับผมนี่ก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับผมเป็นปืนทางด้านของอัพเวลนะครับรางวัลที่สองก็เป็นชุดระดับตำนานสี่สีรางวัลที่สามหมัดอัพเวลรางวัลที่สี่ชุดนะครับผมรางวัลที่ห้าก็เป็นเพชรนะอันนี้น่าจะได้หลายคนนะ สามพัน เพชรนะครับผมและรางวัล อ่าการแชร์นะก็จะได้เพชรนะครับสุ่มนั่นเองนะครับเหมือนกันตามเพื่อนกลับมานะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็กดกากบาทไปได้เลยแล้วเราก็ไปเลือกตั๋วนะครับผมซึ่งตั๋วที่เราจะได้รับนะจะมีทั้งหมดแปดแบบนะครับผมเลือกเอา ก็คืออยากได้ตั๋วแบบไหนนะครับผมอ่ามีหลายแบบเลยเดี๋ยวกดให้ดูนะก็เป็นทางด้านของตรีมของแคลรี่นะ Free Fire World Series นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของนี่ ถือถ้วยนะครับผมเป็นทางด้านของมังกรสีน้ำเงินอ่าหรือจะเป็นนี่รวมกำลังนะครับผมเป็นทางด้านของตรีมทางด้านของ Free Fire World Series นะครับประจำปีนี้เลยนะครับผมอ่าชุดต่างๆเลย Hyper Book Hyper Book อะไรเนี่ย นี่หรือจะเป็นนี่ ชุดระดับตำนานนะครับมาเดี่ยวๆเลยโคตรเท่ โอ้โหเยอะแยะมากมายนี่มีสัตว์เลี้ยงด้วย skin สัตว์เลี้ยงด้วยโหโคตรเอาบอกเลยนะ อ่ะสรุปแล้วนะครับผมพี่เอาอันนี้นะอันที่สามนะครับผมหรือใครจะเอาแบบพี่ก็ได้นะพี่ใช้ตัวที่สามกดยืนยันเลือกแล้วกดยืนยันเลยนะครับผมอ่ะมาดูก่อนนะครับผมทุกคนจะได้สิทธิ์ในการ ลุ้นรางลุ้นรางวัลนะครับใครที่กดสร้างตั๋วนะครับก็จะได้จำนวนหนึ่งสิทธิ์เห็นไหมข้างบนเห็นไหมจำนวนสิทธิ์ของคุณคือหนึ่งสิทธิ์นะครับผมต่อไปก็คือให้ทุกคน สามารถใส่ ไอ ดี พี่ได้นะครับผมก็ แบ่งๆกันใส่นะครับผมก็คือเอาไปใส่กันได้หรือจะใส่ยังไงก็คือเอา ไอ ดี มาใส่ตรงช่องนะครับผมเราก็จะได้สิทธิ์ที่สองนะครับผมแล้วคนที่ใส่ ไอ ดี ของเราจำนวนห้าคนถึงสิบคนนะครับผมก็จะได้อีกประมาณสี่สิทธิ์นะครับผมและการแชร์หนึ่งครั้งก็คือกดไปตรงเหลืองๆเห็นไหมการแชร์เพชรเก้าสิบเก้านะครับผม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแชร์นะครับผมแชร์ส่งให้เพื่อนนะประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับผมนี่เห็นปะ โอเคก็แชร์ปุ๊บก็จะเป็นขึ้นสีทองเห็นไหมสร้างเนี่ยถ้าเป็นสีทองนี่คือได้สองสิทธิ์แล้วสามสิทธิ์ ทั้งหมดจะมีสิบสี่สิทธิ์นะครับผมเนี่ย สิบสี่สิทธิ์นะถ้าเกิดแล้วก็คือสามารถแชร์รายวันได้ด้วยอันนี้ก็เป็นประกาศผมที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมเออ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมอยู่เฉยๆนะครับผมเดี๋ยวระบบของเกมมันจัดการให้เองนะครับผมเดี๋ยวไปสุ่มเองทำอะไรเองนะครับผมโอเคปะ อ่าประมาณนี้เลยก็การสร้างตั๋วก็ง่ายๆนะครับมีปืนอัพเวลรออยู่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ได้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เห็นไหมปืนก็โชว์ๆแบบนี้เลยเออแถมยังมีเพชรด้วยนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับผมวันที่ตรงยี่สิบเจ็ดก็มีท่าทงท่าทางอะไรเงี้ยคือแจกฟรีก็คือตามกิจกรรมของมันเลยสังหารแลกชงแลกชุดอะไรประมาณ skin รถก็มีนะครับผมดู สกินรถก็มีนะครับผมอ่าแล้วก็ลองดูตรงนี้นะครับก็ตามประจำวันของมันเลยนะครับผมหรือเป็นชุดมีพินมีเพลงอะไรเงี้ยเก็บโทเก้นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้ก็ไม่บอกแล้วเนาะคือน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับผมโอเคสกินระเบิดโคตรกระจอกเลยนะครับบอกเลยนะอันไหนกระจอกพี่บอกเลยนะคือย้อมแมวเฉยๆนะครับผม สี่ วี สี่ นะนี่อันนี้สวยกระเป๋ากับกล่องศพนะครับผมก็คือดีเลย ถือว่าดีเลยนะครับผมก็คือตัวนี้ก็เป็นการสังหารสามสิบคนเออเป็นบอร์ดแผ่นเสียงอะไรเนี่ยคือมีหมดเลยนะครับผมก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันก็ไล่ไปตามกิจกรรมมันวันที่ยี่สิบสาม สิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยอ่ายี่สิบเจ็ดก็มีอ่าเพย์อินวันที่ยี่สิบหกในโหมดซอมบี้ไปเล่นกันหรือยังโคตรมันมันจริงนะครับผมเออก็มานี่เลยอันนี้โทเค็นนะครับผมเอานำมาแลกทางด้านของรูปโปรไฟล์นักแข่งนะครับผมก็ไปตั้งกันได้ว่าจะเป็น อี โวส หรือจะเป็นอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผมชิวๆโอเคแล้วก่อนจะไปนะมาดูกันหน่อยนะครับใครอยากได้ปืนอัพเวลมั่งครับก็ดูๆนะคือคุ้มนะใครที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือสุ่มถ้าเกิดสุ่มมาแล้วมันเป็นของเราโชคดีจริงๆนะแล้วได้ปืนอัพเวลทั้งหมดสิบกระบอกอะคิดดูแล้วเขาอัพเป็นเวลเจ็ดให้หมดเลยอะโอ้โหเท่าไหร่กระบอกละหมื่นห้าคูณไปดิแสนห้านะครับผมเออแสนห้านะครับสิบกระบอกแสนห้านะครับผมเออถือว่าเยอะนะครับผมเออดูดิ เอ เค มังกรหรือว่าพี่ปืน เอ็ม โฟร์ ดาโก้สกาเมกาลาดอนนะครับผมหรือจะเป็นคาบุกิก็มีดูดิฟาร์มาสคาบุกินะครับผมเออโหดูดิมาแต่ละองค์โหแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเออดิสนีย์การเดียนนะครับผมหรือจะเป็นอ่า ยู เอ็ม พี บูย่าเดย์นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของ เอ็ม พี ไฟ นะครับผม เอ็ม พี ไฟ นะครับผมหรือจะเป็นปืนคอปบ้าปืนงูอ่าปืนงูตัวนี้เลยจะเป็นซองนี่เลยซองเจ็ดนะครับผมโหยังดุหรือจะเป็นปืนซองกวงที่พี่เล่นไม่เป็นเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะขอฝากไว้ที่ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมก็บอกเลยหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมตรงนี้นะก็คือเติมเพชรเดี๋ยวไฮเปอร์บงไฮเปอร์บุ๊กมาอีกนะครับผมโอเคก่อนจะไปก็อย่าลืมนะครับผมไปสร้างตั๋วกันนะสามารถใส่โค้ดพี่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมไปสร้างตั๋วนะครับผม